พูดถึงเกมวันนี้พี่นิดนึงครับเป็นยังไงบ้าง
เกมนี้ก็ทีมสู้กันได้ดีครับ เป็นวางแผนมาแล้วดูระบบกันหมด
ถือว่าเล่นได้ตามแผนที่วางเอาไว้อยู่แล้ว
ใช่ครับ แต่ก็มีจุดที่ต้องแก้ไข ต่อไปเรื่อย
คิดว่าเป็นส่วนไหนบ้างครับที่เราจะต้องกลับไปปรับปรุง
ๆเป็น การเรื่องการสื่อสารมากกว่า
วันนี้เอาชนะ1 ประตูสำหรับเกมหน้าที่ต้องไปชิงชนะเลิศที่ต้องเจอกับคู่ถัดไปตรงนี้ได้วางแผนอะไรไว้ในใจบ้างยังครับ
ก็เป้าหมายก็คืออยากเจอชลบุรีครับอยากล้างตากันครับ
ตั้งใจจะเจอชลบุรีใช่ไหมครับ
ใช่
ตรงนี้ได้ข่าวว่าเมื่อวานเป็นวันเกิดด้วยถือว่า
อ๋อครับ
ผ่านเข้ารอบฉลองวันเกิด
ครับขอบคุณครับ
ฝากถึงแฟนบอลที่มาเชียร์เรานิดนึงครับ
ก็ขอบคุณครับแฟนบอลที่มาเชียร์ วันนี้
ในส่วนของทีมครับตรงนี้ได้คุยในเรื่องของการต่อยอดหลังจากรายการนี้ยังไงบ้างหรือยังบ้าง
ก็เดี๋ยวมีการคุยกันอยู่แล้วครับหลังรายการ
มีการวางไว้บ้างแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
ได้ครับวันนี้